เอาสวัสดีครับผม วันนี้มาแถวประโคนชัยหน่อยโอ้พระพลาชัย โอ้ ลากเลยนี่ โอ้ ลากโซ่ไปไหนนี่ วันนี้ผมมาดู สาลี่นะครับผม สาลี่ ลากรถเกี่ยวนะครับพอดีเจ้าของเขา ขายนะครับ มาดูให้ลูกค้านะครับ อืม อู้ใหญ่เหมือนกันนะ ใหญ่มาก เห็นว่ากว้างสองเมตรหกสิบเลยนะครับผม เหล็กเขาอย่างหนาเลยนะครับ ใช้ขึ้นรถเกี่ยวใหญ่นะตัวนี้นะครับ สะพานอะไรพร้อมใช้เลยนะ มีไฟท้ายมีที่ล็อกพร้อมเลยนะครับ เอา ยังไงนี่ เดี๋ยวเดี๋ยวมาดูเขาหน่อยเขาทำอะไรกันเนี่ยกลับ กลับโซ่หรือเปล่า โจ้ย สงสัยจะกลับโซ่ครับ ช่วงนี้ก็เริ่มฤดูการเก็บเกี่ยวแล้วนะครับ ผู้ประกอบการรถเกี่ยวเริ่มที่จะ บิวรถนะครับผมก่อนใช้งานนะครับ โอ้โอ้เอายังไง ปานเจริญการช่างครับผมนี่ปานเจริญ สลับโซ่เลย สลับอ๋อกลับโซ่กลับโซ่ อืมโอ้สวัสดีครับ โอ้ลูกหลานเพียบเลย ใกล้แล้วใกล้ใกล้ได้เกี่ยวแล้วนี่ ออก ออกมาปีไหนพี่ สองปีแล้วบ่โอ้ ปานตัวนี้รุ่นกลางวะเนี่ย กลางเลยฮะ รุ่นใหญ่เลยใช่ไหม สี่สิบแปดข้อบ่ โอ้ สอง ปีนี้เขาเป็นที่สามเนาะ ช่วงนั้นนี่ราคาเท่าไหร่นะ สองล้านเท่าไหร่ สองล้านห้า อ๋อ สิบสองสิบสอง เอช ที สี่สิบแปดข้อครับผมปานเจริญ โอ้ ฮิโน่ครับผมฮิโน่เครื่องยนต์ฮิโน่ เจ โอ เจ โอ แปด ซี เครื่องเทอร์โบฮะสองร้อยเจ็ดสิบ ใหม่ละใหม่เลยนะ มาหนูรถแรงไหม แรงไหม
ตอนนี้ขับเป็น
โอ้ขับไม่เป็นไง
พี่หนูก็ขับเป็น
โอ้ ปานเจริญรุ่นใหม่ๆนี่เขาจะให้ปั๊มใหม่เลยครับผม ปั๊มใหม่ แกะกล่องนะ ของไฮโดไฮโดซิล่านะครับ ไฮโดซิล่า ยี่สิบสาม เครื่องใหญ่นะเนี่ยจีไฟเลยนะตัวนี้นะครับ ยังสวยครับผม เลดเขาจะสวยนะ สามศูนย์สี่แท้เลยฮะ เลดนี่จะแนวขาวๆหน่อยนะ หนาๆนะครับ กลับโซ่ครับ กลับโซ่ ใช้สองปีก็จะกลับโซ่ครับผมกลับโซ่ เป็นการยืดอายุการใช้งานของโซ่ไปนะครับ เอาเดี๋ยวเรามาดู เทรลเลอร์กันก่อนครับผมเทรลเลอร์ สวยอยู่ครับผม ดูแลดีอยู่รักษาดีอยู่ครับ แต่จะลาก <laughs> ลากไปไหวไหมนี่ ลูกค้าอยู่หนองบัวลำพู โอเคสวยอยู่ผมสวยสวยอยู่ครับ ก็ประมาณนี้เลยนะครับผม ล้อยังใหญ่เลยครับผมนี่ล้อ ซื้อมาใช้งานน้อยมากครับ ขึ้นปานเจริญฮะ เหมือนของผมแต่ก่อนเลย แต่ตัวนี้ใหญ่กว่าครับผมใหญ่กว่า ถ้าลากไปนี่ต้องถอดล้อ ออก ถอดล้อออกตัวหนึ่ง อืม เอา เดี๋ยวก็มาคุยกับเจ้าของกันหน่อยนะครับผมพอได้ราคาหรือเปล่านะครับ ทีนี้ลาท่านผู้ชมไปก่อนครับผม บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ อ่ะปิดการขายแล้วครับผม เทรลเลอร์สาลีลากรถเกี่ยวข้าวครับ โอเคเดี๋ยวไปส่งหนองบัวลำพูครับผม ลาท่านผู้ชมไปก่อนครับบ๊ายบาย อ่ะนะครับส่งพื้นที่เรียบร้อยครับผมนี่อำเภอนาวัง หนองบัวลำพูโอ้โหสามร้อยกว่าโลฮะ มาถึงแล้วครับทุกคน ลากันมา ถึงบ้านอย่างปลอดภัย โอ้ยคือใหญ่แท้ ใครหลายเลยแล้ว เทรลเลอร์ยังใหญ่เลยนี่ เดี๋ยวจะเอาเอาไม้รอง อืม นี่ครับผม เทรลเลอร์ บ้าน เสียเวลากับเดินระบบไฟครับผม ระบบไฟไม่มีนะครับ เราก็ ต้องเดินระบบไฟครับผมกลางคืนนี่อันตรายมาก ถ้าไม่ใช้ระบบไฟเนี่ย มีสิทธิ์เกิดอุบัติเหตุได้ครับผมเพราะว่าเทรลเลอร์นี่ใหญ่มากสองเมตรหกสิบครับ อ่ะ ก็ขอบคุณลูกค้าที่ไว้วางใจครับผม โอนเงินจ่ายเลยฮะ ไม่มีเก็บปลายทางครับผมนะเออเราก็มาส่งนะครับ อืม โอเค อืม เอาบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ